สวัสดีครับ ผม Tak Oda นะครับ และแล้ว เราก็มาอยู่ที่ร้านป้าโจ๊กบิ๊กC สายไหมนะครับ ส่วนด้านนี้เป็นร้านหมูปิ้งอร่อยอร่อยนะ ทางด้านซ้ายนี่ผมเป็น อ่าเราต้องผ่านตลาดพงศกรนะ ขับตรงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะ แล้ววันนี้เป็นวันคนทำงานนะครับ ขับตรงมาเรื่อยๆจนมาถึงสายไหมหกสิบสองนะครับ มันจะอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซี บิ๊กซีเข้าไปอีกนิดนึงอ่ะ แล้วถ้าเรามาจาก ทางขวามือนะครับ เราต้องผ่านตลาด เอ ซี ขับตรงมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็ถึงแล้วแถวฟุตบาทเนี่ยจอด จอดรถได้ไหมจอดได้ครับ แต่ สั่งได้ชุดสองชุดนะ เพราะว่าถ้าสั่งเยอะกว่านั้นน่ะ อ่าควรจะขับเข้าไปในลานจอดรถดีกว่านะ ปลอดภัยกว่า และร้านเรามีจ่ายผ่านเน็ตแล้วนะครับ แล้วป้ายตรงนี้อ่าดูได้เป็นบางอย่างนะ บางอย่างก็เลิกทำไปแล้วครับ แล้วร้านเรามีโต๊ะเก้าอี้ให้นั่งไหมไม่มีนะครับ โต๊ะเก้าอี้ไม่มี ตอนเช้าๆเนี่ย คนเขามาออกกำลังกายกันนะครับ เดี๋ยวขอผมเดินไปด้านข้างรถก่อน ขอบคุณครับ แล้วร้านเรา อ่า จะเปิดกันตั้งแต่เวลาตีห้าครึ่งถึงเก้าโมงครึ่งนะครับ เปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ แล้วหยุดวันเดียวนะ วันที่แม่ผมไม่สบายนะครับ หยุดวันเดียว แล้ว เมนูที่ร้านเรามีอะไรบ้าง มีโจ๊กหมูสามสิบห้าบาท โจ๊กหมูใส่ไข่สี่สิบ โจ๊กหมูไข่เค็มห้าสิบ โจ๊กหมูใส่ไข่เยี่ยวม้าห้าสิบ ต้มเลือดหมูห้าสิบ ข้าวเปล่าถุงละห้าบาทนะครับ ข้าวต้ม หมูสี่สิบ ข้าวต้มปลาห้าสิบ และ ต้มจืด หมูสับห้าสิบบาทนะครับ ก็ขอเรียนเชิญให้ ท่านที่อยากจะหายอะไรร้อนๆกินยามเช้านะครับ เชิญมาที่ร้านเราได้เลยนะ ร้านป้าโจ๊กบิ๊กC สายไหมนะครับ แล้วไรเดอร์ร้านเราร้านเรายังไม่มีไรเดอร์นะครับไรเดอร์ แล้วอ่า ร้านเรามีช้อนกับถ้วยให้นะ ถ้าอ่า อยากใช้ถ้วยก็บอกแม่ค้าได้นะครับ บางที ไม่ได้บอกก็ไม่ได้ใส่ให้นะ แล้วร้านเรานี้เปิดมานานไหม เปิดมาหกเจ็ดปีนะครับหกเจ็ดปี หกเจ็ดปีนี้เป็นเวลาที่ผม คาดเดานะ เพราะว่าเขาขายมานานแล้วอะ แล้วแม่ค้าต้องใส่หมวกตัวผมก็ใส่นะครับ เพราะว่าการ ฝุ่นกันอะไรกันเส้นผมอะไรอย่างเงี้ย เอ่อแล้วร้านอ่าเรานี้มีพิเศษให้นะ คือ อ่าถ้าอยากจะกินอะไรที่ อ่าเยอะกว่านี้สั่งกับแม่ค้าได้เลยนะ เพราะเขาจะได้บอกคุณไงว่าเอออันนี้เท่าไหร่อะไรเท่าไหร่นะครับ ก็ขอเชิญให้ ท่านที่อยากจะหาอะไรกินร้อนๆยามเช้านะครับ ก็ เชิญมากินได้นะครับ ที่ร้าน ป้าโจ๊กบิ๊กC สายไหมนะครับ ตอนนี้เขาทำให้ลูกค้านะ โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ